ครั้งที่ สิบเอ็ด ของเราถือว่าเป็นบรรยากาศที่น่าชื่นชมเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะการจัดงานภายใต้บรรยากาศของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า เราก็สามารถดำเนินการจัดงานไปได้ เชื่อไหมครับว่าเมืองเพชรบูรณ์ของเรานั้นมีประชากรอยู่ประมาณ ห้าหมื่น คน ณ ปัจจุบันนี้ได้รับวัคซีนแล้วครบเกือบ ห้าหมื่น คน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ที่พี่น้องประชาชนที่มาอาศัยอยู่ในเมืองเพชรบูรณ์ของเรา มาทำมาหากินมาค้าขาย มาทำงานราชการต่างๆ ก็ได้รับวัคซีนกันเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือได้ว่าเมืองเพชรบูรณ์ของเราเป็นต้นแบบของการฉีดวัคซีนที่ดีที่สุด ไม่ว่าจะเป็นงบประมาณของทางเทศบาลเองที่จัดซื้อวัคซีนซิโนฟาร์มมาฉีดให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงของวัคซีนที่ยังไม่ไม่เพียงพอ ณ ปัจจุบันนี้ทางเทศบาลได้รับความร่วมมือจากทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเพชรบูรณ์ จัดหาวัคซีนมาฉีดให้กับพี่น้องประชาชนในเมืองเพชรบูรณ์ของเรา และที่สำคัญที่สุดในงานดนตรีในสวน วันนี้ก็มีการบริการฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนของเรา เข็มหนึ่ง เข็มสอง เข็มสาม เลือกได้ตามใจด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นการเปิดเมืองเพชรบูรณ์อย่างเป็นทางการ เราจะพร้อมก้าวสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างมีความสุข เราพร้อมจะเปิดเมืองไปสู่เมืองการท่องเที่ยว ไปสู่เมืองของการทำมาหากินและเมืองของการกระตุ้นเศรษฐกิจ ในอนาคตครับ ในเดือนมกราคมกุมภามีนา เราได้เตรียมจัดงานต่างๆ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในเมืองเพชรบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นงานกาชาดมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นงานสมโภชหลักเมือง หนึ่งพันหนึ่ง ปี แล้วก็งานกิจกรรมต่างๆที่จะตามมาอีกมากมาย สิ่งเหล่านี้ถ้าพี่น้องประชาชนไม่ร่วมไม้ร่วมมือในการฉีดวัคซีนแล้ว เราไม่สามารถจัดขึ้นได้ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่าเป็นการคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนของเราอีกครั้งหนึ่ง